NJ Studio Official สวัสดีครับผม NJ Studio Official วันนี้คือมา ทุกคนวันนี้จะมา วันนี้เรื่องอะไรไม่รู้ วันนี้มีเรื่องอะไรกัน วันนี้มี เซอร์ไพรส์มาด้วยครับทุกคน วันนี้ เนี่ย BMX วันนี้ได้รถแล้วทุกคน วันนี้วันที่ 16 เดือนกันยายน พศ 2564 คริสต์ศักราช 2021 2021 ปีนี้เลย เดือนนี้ กันยายน และเวลา 17:50 น.โอเค เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ทุกคนนี่เวลา 9:48 น.แล้วครับทุกคน 9:48 วันนี้เวลา วันนี้วันที่ 17 เดือนกันยายน พศ 2564 เห็นเปล่าอ่ะทุกคน โอ้โหวันนี้ดูธรรมดาเกินไปอ่ะทุกคน นี่ไงนี้มี นี่ไง เห็นเปล่าวะทุกคนนี่ จักรยานของผมอ่ะซ่อมเสร็จแล้วทุกคน นี่ไงจักรยานคันเก่าของเราอ่ะนี่ ทุกคนวันนี้ดูรอบหมู่บ้านกันทุกคน ว้าวตอนหน้าทำอะไรครับ โอเคครับ โอเค ช่วงนี้ ช่วง ใกล้จะถึงฮาโลวีนแล้วทุกคน เนี่ย ตอนนี้ เราใส่แมสอยู่ครับทุกคน เนี่ย รอเวลาพรุ่งนี้ ครับทุกคน เนี่ยดูบรรยากาศของเราสิเนี่ย นี่ไง บรรยากาศบ้านเรา ของเราอ่ะเนี่ย ของเราก็มีในแชทเนี่ย นี่ไง เห็นไหมอ่ะเนี่ย นี่ไง เนี่ย ช่วงนี้ หมดทุกที่เลย โซนแดงเข้ม เข้าโซนแดงเข้มแล้วนะครับทุกคน สถานการณ์โควิดครั้งนี้ พื้นที่สีแดงเข้ม เนี่ยจักรยานมึงซื้อใหม่อ่ะ ที่ซื้อมาใหม่คันนี้ นี่ไง โห จักรยาน BMX ครับทุกคน โอเค เนี่ยเจอกันทุก นี่ไง โอ้โหนู่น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  นี่ไง เห็นเปล่า เนี่ยลองซูมดิ เนี่ยมันสวยเปล่าอ่ะ เนี่ย นี่ไงมันซูมถึงไหมอะทุกคน เนี่ยเจอกันทุกคน ตอนนี้เวลา7 โมงเช้าแล้วทุกคน ตอนนี้ เวลา7 โมงเช้าแล้ว เดี๋ยวได้เวลา ไปเอารถแล้วครับทุกคน โห แล้วช่วงนี้มาเนี่ยเห็นไหม ช่วงนี้มันทำอะไรให้ด้วยอ่ะเห็นไหม ตอนนี้เวลา7 โมงเช้าวันเสาร์ที่18 เดือนกันยายนคริสต์ศักราช 2021 ครับทุกคน พุทธศักราช 2564 ครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอน 10 เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนนู่นเลย 10 โมงใน TikTok ครับทุกคนตอนนี้ เวลา8 โมงแล้วครับทุกคน โอเค ตอนนี้8 โมงเย็น8 โมงเช้าแล้ว โอ้โห โอเค8 โมงเช้าแล้วทุกคน ตอนนี้จะทำอะไรมั่งตอน8 โมงเช้าอ่ะ เจอกัน part หน้านะทุกคน8 โมงเช้าครับ นี่ไง8 โมงเช้าอยู่ครับทุกคน โอเค นี่ไง8 โมงอันนี้อากาศดีมากครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ช่องเช้าแม่ง ก็ไม่อย่างนี้แหละไอ้ห่า ก็มึงเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย มึงเป็นผลงานอะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไง ทุกคนน่ะ เนี่ยดูมันทำเนี่ยมึงเป็นเหี้ยสักทีเนี่ย แบ็คโฮเนี่ยมันชิบหายแน่นอนน่ะเห็นไหม